ปัจจุบันถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1023 เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอในจังหวัดแพร่สู่จังหวัดใกล้เคียง โดยมีจุดเริ่มต้นในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ผ่านอำเภอลอง และสิ้นสุดที่อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ และสามารถเดินทางต่อไปถึงอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ซึ่งจังหวัดแพร่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประตูแห่งล้านนาตะวันออก เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่และน่าสนใจ ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ทางหลวงหมายเลข 1023 ไม่สามารถรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้นได้เพียงพอ รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน กรมทางหลวงจึงมีแผนพัฒนาโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 1023 ช่วงแพร่ถึงแยกแม่แขม โดยดำเนินการปรับปรุงช่องจราจร ให้สามารถรองรับปริมาณจราจรได้เพียงพอ เกิดความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงส่งเสริมโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พื้นที่ศึกษาโครงการอยู่บนทางหลวงหมายเลข 1023 มีจุดเริ่มต้นโครงการประมาณกิโลเมตรที่ 6 และจุดสิ้นสุดโครงการประมาณกิโลเมตรที่ 24 ระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร เพื่อพิจารณาปรับปรุงให้มีขนาด 4 ช่องจราจรหรือมากกว่า ในระยะทาง 500 เมตร จากกึ่งกลางแนวสายทางโครงการ ผลการศึกษาสภาพพื้นที่ในปัจจุบัน รวมถึงการพิจารณาปริมาณจราจรที่ผ่านในพื้นที่โครงการ และข้อจำกัดอื่น ๆ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. รูปแบบถนนโครงการทั่วไป และ 2. รูปแบบถนนโครงการที่มีเขตทางจำกัด และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูง นำมาเป็นแนวคิดออกแบบทางเลือกของโครงการดังนี้ รูปแบบโครงการในพื้นที่ทั่วไปที่มีเขตทาง ในช่วงจุดเริ่มต้นโครงการ กิโลเมตรที่ 6 ถึงกิโลเมตรที่6บวก500 และตั้งแต่กิโลเมตรที่ 13บวก500 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการ กิโลเมตรที่ 24 เป็นช่วงทางหลวงที่มีความเหมาะสมกับการขยายถนนจาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร ซึ่งรูปแบบถนนโครงการทั่วไปสามารถแบ่งเป็น 2 รูปแบบ รูปแบบทั่วไปแบบที่ 1 เป็นรูปแบบการขยายถนนจาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร โดยคันทางทั้งสองฝั่งขึ้นมาเพื่อทำการขยายช่องจราจร 4 ช่อง กว้างช่องละ3เมตร50เซนติเมตร ไหล่ทางกว้างข้างละ2เมตร50เซนติเมตร เกาะกลางรูปแบบคอนกรีต barrier กว้าง1เมตร62เซนติเมตร ลาดคันทางและรางระบายน้ำ จะพิจารณาออกแบบตามสภาพภูมิประเทศ รูปแบบทั่วไปแบบที่ 2 เป็นรูปแบบการขยายถนนจาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร โดยแตกต่างจากรูปแบบทั่วไปแบบที่ 1 ในส่วนของเกาะกลางที่ใช้เป็นเกาะกลางแบบยกขอบ Raised Median ขนาดความกว้าง 4 เมตร 20 เซนติเมตร ซึ่งพื้นที่เกาะกลางสามารถทำเป็นช่องรอเลี้ยว Shoulderless Lane เพื่อใช้เป็นรูปแบบจุดกลับรถในถนนโครงการ ในช่วงกิโลเมตรที่6บวก500 ถึงกิโลเมตรที่13บวก500 นั้น พบว่าภูมิประเทศฝั่งด้านซ้ายส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง ซึ่งการขยายคันทางนั้นจะต้องพิจารณารูปแบบก่อสร้าง ให้ไม่กระทบกับเขตทางที่จำกัด และคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วย โดยช่วงกิโลเมตรที่6บวก500 ถึงกิโลเมตรที่ 7 จะมีพื้นที่เขตทางรวม 70 เมตร และตั้งแต่กิโลเมตรที่ 7 ถึงกิโลเมตรที่13บวก500 มีพื้นที่เขตทางรวม 40 เมตร โดยจะเริ่มจากการพิจารณารูปแบบการก่อสร้างที่เหมาะสมด้านซ้าย ที่มีลักษณะเป็นเขาสูงชัน ซึ่งแบ่งเป็น 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 กำแพงกันดิน retaining wall รูปแบบกำแพงกันดิน retaining wall คือการใช้โครงสร้างป้องกันแรงดันด้านข้างของมวลดิน โดยจะมีข้อจำกัดด้านความสูงที่ไม่เกิน 6 เมตร มีค่าก่อสร้างสูง และใช้เวลาก่อสร้างค่อนข้างนาน แต่มีความแข็งแรง คงทน และบำรุงรักษาน้อยกว่ารูปแบบอื่น รูปแบบที่ 2 กำแพงหินเรียง Gabion Wall รูปแบบกำแพงเกเบียน มีลักษณะเป็นกล่องลวดตาข่ายขนาดใหญ่สำหรับใส่หินเพื่อก่อสร้างกำแพงกันดิน และป้องกันการกัดเซาะ ซึ่งมีความยืดหยุ่น มีคุณสมบัติในการระบายน้ำดี ก่อสร้างค่อนข้างรวดเร็ว แต่รูปแบบนี้จะใช้พื้นที่ก่อสร้างมาก ตามความสูงของคันทาง ซึ่งอาจทำให้มีผลกระทบต่อข้อจำกัดด้านเขตทาง รูปแบบที่ 3 กำแพงกันดินเสริมกำลัง MSE Wall รูปแบบกำแพงกันดินเสริมกำลัง MSE Wall เป็นรูปแบบกำแพงที่ใช้กับงานถมดินที่มีวัสดุเสริมแรง และควบคุมการบดอัดโดยละเอียด ซึ่งรูปแบบดังกล่าวจะมีความยืดหยุ่นสูง ก่อสร้างได้เร็ว แต่จะมีความซับซ้อนสูง รองรับความสูงคันทางได้ถึง 10 เมตร แต่อาจมีปัญหาเรื่องการกัดเซาะของน้ำต่อชั้นโครงสร้างดินถมเสริมกำลัง อาจส่งผลเรื่องความแข็งแรงได้ในอนาคต รูปแบบที่ 4 ลาดดินเสริมกำลัง Reinforced Soil Slope รูปแบบลาดดินเสริมกำลัง ก่อสร้างโดยใช้การถมดินที่มีวัสดุเสริมแรง และควบคุมการบดอัดในแต่ละชั้น เป็นรูปแบบโครงสร้างที่สวยงาม เพราะสามารถปลูกหญ้าทับหน้าดินได้ แต่จะมีความยุ่งยากในการก่อสร้าง และใช้เวลาก่อสร้างนานพอสมควร และใช้พื้นที่เขตทางมากกว่ารูปแบบอื่น รูปแบบโครงการที่มีเขตทางจำกัด ด้านขวาทาง สภาพภูมิประเทศด้านขวาทาง ช่วงกิโลเมตรที่6บวก500 ถึงกิโลเมตรที่13บวก500 นั้น พบว่าส่วนใหญ่เป็นหุบเหวลึก และมีช่วงที่ประชิดกับอ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้น ในช่วงกิโลเมตรที่ 7 ถึงกิโลเมตรที่ 8 ซึ่งจากการพิจารณารูปแบบการขยายคันทาง จะต้องพิจารณาข้อจำกัดด้านวิศวกรรม ข้อจำกัดด้านเขตทาง และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีทั้งหมด 4 รูปแบบดังต่อไปนี้ รูปแบบที่ 1 กำแพงหินเรียง Gabion Wall รูปแบบกำแพงเกเบียน มีลักษณะเป็นกล่องลวดตาข่ายขนาดใหญ่สำหรับใส่หินเพื่อก่อสร้างกำแพงกันดิน และป้องกันการกัดเซาะ ซึ่งมีความยืดหยุ่น มีคุณสมบัติในการระบายน้ำดี ก่อสร้างค่อนข้างรวดเร็ว ก่อสร้างสูงได้ถึง 10 เมตร รูปแบบการก่อสร้างที่เหมาะสมภูมิประเทศเป็นหุบเหวลึก และมีช่วงที่ประชิดกับอ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้น รูปแบบที่ 2 กำแพงกันดินเสริมกำลัง MSE Wall รูปแบบกำแพงกันดินเสริมกำลัง MSE Wall เป็นรูปแบบกำแพงที่ใช้กับงานถมดินที่มีวัสดุเสริมแรง และควบคุมการบดอัดโดยละเอียด ซึ่งรูปแบบดังกล่าวจะมีความยืดหยุ่นสูง ก่อสร้างได้เร็ว แต่จะมีความซับซ้อนสูง รองรับความสูงคันทางได้ถึง 10 เมตร แต่อาจมีปัญหาเรื่องการกัดเซาะของน้ำต่อชั้นโครงสร้างดินถมเสริมกำลัง อาจส่งผลเรื่องความแข็งแรงได้ในอนาคต รูปแบบที่ 3 ลาดดินเสริมกำลัง Reinforced Soil Slope ก่อสร้างสูงได้ถึง 10 เมตร เป็นรูปแบบโครงสร้างที่สวยงาม เพราะสามารถปลูกหญ้าทับหน้าดินได้ แต่จะมีความยุ่งยากในการก่อสร้าง และใช้เวลาก่อสร้างนานพอสมควร และใช้พื้นที่เขตทางมากกว่ารูปแบบอื่น รูปแบบที่ 4 โครงสร้างสะพาน RC Bridge เป็นรูปแบบที่มีแนวคิดในการลดการใช้พื้นที่เขตทางด้านขวาทาง ซึ่งรูปแบบโครงสร้างสะพานมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแรง แต่มีข้อจำกัดด้านความสูงของโครงสร้าง และการก่อสร้างในช่วงถนนที่คดเคี้ยว มีค่าก่อสร้างสูงกว่ารูปแบบอื่น ใช้ระยะเวลาก่อสร้างมากกว่ารูปแบบอื่น รูปแบบโครงการในพื้นที่ที่มีเขตทางจำกัดด้านซ้ายทาง พบว่ารูปแบบที่ 1 กำแพงกันดิน Retaining Wall มีความเหมาะสมมากที่สุด โดยรูปแบบนี้มีค่าก่อสร้างต่อเมตร สูงกว่ารูปแบบอื่นเล็กน้อย แต่มีข้อได้เปรียบเรื่องความแข็งแรงทนทาน ซึ่งทำให้ค่าบำรุงรักษาและความถี่ในการบำรุงรักษาน้อยกว่ารูปแบบอื่น ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำใต้ดินที่ไหลผ่านชั้นของโครงสร้างกำแพง และมีการใช้ขุดเปิดพื้นที่ที่ใช้ในระหว่างก่อสร้างน้อยกว่ารูปแบบอื่น รูปแบบโครงการในพื้นที่ที่มีเขตทางจำกัดด้านขวาทาง พบว่ารูปแบบที่ 1 หรือกำแพงเกเบียน Gabion Wall นั้นมีความเหมาะสมมากที่สุด รูปแบบดังกล่าวอาจมีราคาก่อสร้างที่สูงกว่ารูปแบบอื่น แต่จะมีความยืดหยุ่นสูงกว่า มีคุณสมบัติในการระบายน้ำดี ซึ่งเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ด้านขวาทางของโครงการ ซึ่งประชิดกับแม่น้ำหรืออ่างเก็บน้ำที่มีค่าระดับน้ำไม่คงที่ อีกทั้งรูปแบบดังกล่าวยังมีความสวยงามเฉพาะตัว จากการตรวจสอบพื้นที่โครงการเบื้องต้นพบว่า การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ในขั้นรายละเอียด พิจารณาจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ โดยพบว่ามีปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบที่สำคัญ ซึ่งเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการจำนวน 19 ปัจจัย กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน และร่วมแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาโครงการ และนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม มาพิจารณาประกอบการศึกษาของโครงการ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนประกอบด้วย 1. การเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ เมื่อวันที่ 28-29 เมษายน พ.ศ.
2565 2. การประชุมปฐมนิเทศโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ 1 เมื่อวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 3. การประชุมกลุ่มย่อยเพื่อพิจารณารูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมของโครงการ หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2565 จำนวน 2 เวที นอกจากนี้ยังได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เว็บไซต์โครงการ ทั้งนี้กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 1023 ช่วงแพร่ถึงแยกแม่แขม จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาจราจรที่หนาแน่นและติดขัด ช่วยลดอุบัติเหตุในการเดินทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร รวมถึงเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงในพื้นที่จังหวัดแพร่ต่อไป สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ